ขัวมีขัวเส้นเฟอร์เสียงขวงหรือว่าพัดมีเนาะผัดมีพัดเส้นกล้วยเตี๋ยวเด้อพี่น้องเอามาเบิ่งวิธีขัวน้ากันเลยเนาะเอาก็ตั้งหม้อเนาะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเอากะตวงเอาว่าจะใส่หลายปันไดเนาะมีเขาจะขัวมื้อนี้เป็นเส้นมีหนึ่งกิโลเนาะ ตั้งหม้อให้ห้อนน้ำมันแล้วเน้ำมันห้อนแล้วก็เอาน้ำตาลทรายแดงทนานลุงไปเจียวหรือว่าไปขั่วอะไรนะเนาะไปเจียวให้มันเป็นสีแดงนะเนาขาต้องใช้น้ำตาลแดงมันจึงโบโบไหมโบขมเนาะเพื่อเราจะได้สีสันสวยงามคือดังแท้วเห็นในหูพนะเนาะ หลังจากนั้นเขาก็คนเนาะค่อยคนไปเนาะใส่ไฟอ่อนๆเนาะเพื่อเขาจะขั่วน้ําตาลถ้าใส่ไฟแห้งไปมันจะไหม้เนาะทันผูผสมเขาค่อยๆขั่วไปเห็มันละลายแตกน้ําตาลแตกโตเนาะ เริ่มละลายแล้วเนาะเาก็ค่อยค้นค้นไปเนาะทานผสมคนไปเรื่อยๆคนเรื่อยๆเนาะใส่ไฟเบาๆคนเรื่อยๆจนเขาละลายแตกตัวเนาะคนไปเรื่อยๆจนให้มันเป็นสีแดงพวกนี้เราจะได้สีสันสวยงามถ้าเขาบุคนเนาะมันจะไม่เนี่ท่านผสมไม่ล้วมันสีขม ก็เตรียมกระเทียมเนาะทุบกระเทียมเพื่อเขาเจะไปเจียวใส่ในหม้อของเขาให้มันหอมค่้คุมใส่ซสำเนี้ก,ก็ได้กระเทียมเนาะใส่มันมีกลิ่นหอมนั่นแหละทับทับทุบทุบมุนมุนเนาะทับมุนมุนแล้วเอาไปลงหม้อในเมื่อเวลาที่ว่าเขาขวน้ําตาลของเขานะเนาะให้มันได้ทีแล้วเขาจึงเอาน้ำเอากระเทียมมปลง่งไปเจียวเนาะให้มัน กะว่าพอดีกันเนาะเพื่อจะโบใหม่หลายและกะหอมเทียมเขาก็กำลังพอดีหอมประมาณนี้นะคอยคุ้นๆไปเนาะไฟกกะกำลังเริ่มห้อนเดดใส่ไฟโบแห้งหลายดีตัวนี้จะใจเย็นๆเดดเนาะท่านผู้ชมถ้าใจห้อนหลายมันสีไหม่แล้วมันสีโบเซบสีเสียนะไกลแล้วท่านผู้ชมไกล ไปเรื่อยๆให้มันแดงดีสีจะได้สวยงามเนาะ สีเลื่มแดงเนาะคิดว่าได้ที่แล้วเนาะวันนี้เขาจะเอากระเทียมลงมาเจียวเลยมันก็จะเหมาะพอเหมาะพอดีแล้วเนาะท่านผู้ชมมันจะกักวไปมันจะละลายไปหอมไปน้ำตาลเข้าก็เป็นสีสันแดงกระเทียมก็ดีเป็นสีเหลืองอ่อนหอมหอมท่านไปเรื่อยท่านไปนเรื่อยบอกมันไม่ห้มันเสมือแต่ท่านผู้ชมเนาะ หอมแล้วเนาะตอนนี้เขาจะเติมน้ำลงไปหน,หนึ่งกอนเนะคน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 ตรรจุบใส่หลายบเดียวเนาะใส่ไปนี่คนคนกอนเขากระปุงได้ไปนี่เนาะเราปรุงใส่เกลือแป้งนัวน้ำตาลน้ำปลาซสอิยวนะปรุงเอาตามใจมากเนาะใดรมากนัวลายก็ใส่นัวหลังเนาะ เป้มากหวานกับใส่หวาน่อยนะปรุงเอาตามใจมากเลยเนาะแล้ก็ต้องซีมบึงไรเนานะถึกมกถึกใจเขาแล้วเขาจึงขอเอามีลงนะท่านผู้ชมกำลังฝุดกำลังเดือดเนาะกำลังสีสันสวยงามพี่นะ้องมาเอามาปรุงน้ำกันเลยเนาะข้าพเจ้าจะใส่เป้งนัวซนะมีเนาะ พามีมันเป็นหนึ่งกิโลในหลายพอสมควรเกลือหนึ่งบวงสดเก่งน้ำตาลเนาะค่ะพระเจ้าสิซัหนึ่งทับพีนวนหนึ่งเจงกนี้นะผู้ได้มากว่าห,กหลกระเส้นหลยนะเตาซีโบว์หลายหลลกส้นนีกน้ก็ถือ่าสมควรและแล้วก็คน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 คให้เข้ากัน ลิงไฟพร้อมเดอร์นอใส่ไฟ,ไฟแหงด้ตอนนี้นะเติมน้ำลงไปข้าพปเจ้าใส่น้ำนี่เมนหกร้อยมิลลิลิตรทันผู้ชมต่อมีหนึ่งกิโลเติมน้ำซีอิ๊วหนึ่งบวงสดแกง่งแล้วก็ใส่น้ำปลาหนึ่งบวงสดแกงคือกันเนาะ หลังจากที่เขาปรุงเรียบเรียบร้อยเนาะเขาจะเล็งไฟได้แบบน,นี้นะให้ไฟมันฟูดแห้งๆเนาะแล้วเขาก็ไปล้างเส้นมีหันมาใส่มาเขามาล้างเส้นมีน้ำกันเนาะพี่น้องล้างโดยน้ำสะอาดนะนี่แหละเส้นมีของเขาเนาะซื้อมาหนึ่งกิโลใส่น้ำล้างน้ำสะอาดล้างนะ้ำน้ำเย็นๆเท่านี้แหละ นี่เทลงไปล้างล้างล้างมันน้ำเดียวก็ได้เนาะตัวนี้มีตัวนี้มันโบคิวเนาะมีน,นี่เป็นมีเสียงขวง่วงหรือทานผสซมเส้นมีตัวนี้มันแซบมันอ่อนมันจะโบคิวคือบางห้านอาจจะคิวได้มีเส้นเฟอทั่วไปนะแต่ว่าเฟออันนี้มันอ่อนหีแซบดีเชื่เฟอเสียงข่วงมาตัน,นี้เอามา บางคนเราทานผสมนอนรสชาติเสพเราบ,บอถืกใจเราบ,บอคคนว่าขาดตัวใดเขาก็เติมเอาคันว่าพอดีแล้วเขาก็เอามีลงไปเลยลงหม้อไปเลยเนาะนอกจากจะลิงไฟแล้วเขาก็ต้องมันค้นตลอดเพื่อว่าให้เส้นมีของเขานะทัว ในน้ำขั้วมีของเขานี่นะเขาจะเหดให้มันสิ้นสม่ำเสมอกันแต่ว่าเขาบุคคนมันเนาะมันจะมีบางบอลเนาะมันจะอ่อนเละเกินไปแล้วบางบอลมันจะสินแข็งฉะนั้นเราต้องคนคนเรื่อยๆเนาะให้มันสมำเสมอกันจนสินมีซุปพุนในน้ำกระแหงพอดีเนาะคนเรื่อยๆคนทีๆเนาะให้มันสม่ำเสมอกันคนเรื่อยๆคนทีๆเ้อเนาะเ้า แดงเป็นน้ำมวนซึนเป็นปน้ำนอธานพุชมนาะจังที่แรงแบบนี้แหละเด้ใกล้แล้วเด้นะน้ำกันเริ่มจะแห้งละพอดีกันแหพอดีซุปพอดีเหมาะเจานะดีงว่าเนาะลองไปขวเบิง่งเด้อท์ธันพุชมเด้อสำหรับผู้ที่วา่บาบ่ทันเคยขวกันลองเบิง่งเนาะถ้าว่าทานที่ขวเป็นแล้วเนาะกัเบิ่งผ่านๆไปน้ำกันนี่แหลนะเนาะพอได้มวนได้หัวน้ำกันเนาอธานพุชม ใกล้แล้วใกล้แล้วดินน้ำเริ่มแห้งแล้วใกล้จะสุกแล้วเนาะ สีสันสวยงามนะเนาะเหลืองแดงส้มพอดีเลยเนาะท่านผูน้ชมเนาะนี่สุกแล้วสุกแล้วเนาะจะป่งหม้อแล้วเด้อเนาะสุกแล้วเรียบร้อยแล้วนะี่โอเคพอดีเหมาะเจาะเลยตอนนี้สำลึกแล้วควมีของเฮาหลังจากนั้นเขาจะป่งหมอ้อแล้วเขาจะเอาเส้นมีของเขานะไปถอกใส่ซามให้มันเย็นเนาะใส่กระมังนะ โดยตอนนี้เนาะเขามาถอกใส่กะละมังเรียบร้อยแล้วมันเย็นแด้แล้วเขาก็จะเอาไม่ทูเนาะหรือว่าไม่ตะเกียบเนาะภาษาไทยนะอาจารา์เราเขานิ่งไม่ทูได้นีนนะเขาก็เอามาย้งๆๆให้มันเป็นแบบนี้บ่ห้มันเส้นติดกันเด้เป็นเส้นดีดีงามงามเนาะอย่าลืมซื้อไปขวดเดอร์ทันผสมดเดอร์เซนเฟอร์เส้นมีเสียงควงนี่นะเส้นสวยงามอีลี่เนา,ทานะทันผสมเนาะ ลานท่า,ากินยูนอลานเซาของข้าพเจ้านะ้าท่ากินขัวมียูนอตอนนี้ใกล้จะแล้วแล้วจะตักใส่จานให้คนกินแล้วเนาะเด้เส้นงามๆมือน้นะอย่าลืมเด้อทานผู้สมไปลองเฮ็ดกินนบ่งเดอเส้นเผือกเสียงควงนะมันแซ่บมันนุ่มมันอ่อน โดยขอบใจลายๆเดอทุกท่านที่มาบึงมาชมเด้ออย่าลืมกดไลค์ให้ค่ะพเจ้าเดอ้อกดไลค์เนาะถ้า่าบอได้ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดซับสไ r i b e กดติดตามให้เดอ้อเนาะสั่นปุ่มกระดิ่งนําเด้อเพื่อท่านจะบริลาดคลิปใหม่ๆต่อๆไปเนาะวันนี้ก็ขอบใจลายล้ไปก่อนเดี๋ยวมาพบพ่อกันไหมในคลิปหน้าเด้อเนาะส่วนว่ามีนีเนาะอยากกินกับพักกับหอมเนาะก็จัดไปเลยเนาะท่านผู้สมนาะพบกันไหม่คลิปหน้าเด้อ